ปาดโธ่คืองามแท้
จ้า สวัสดีพี่น้อง เสื้อสีได้ เสื้อสีได้วิวสวยๆงามๆจังซี่โอ้ยจนว่าย่างเศร้า หอบแหกแหก
ปาดบ่ฮ้อนหน้าฮ้อนหูติ
นี่ยับขึ้นมา
ยับขึ้น
ข้างหนึ่งฮ้อนหูข้างหนึ่ง
โอ้ยระวังหูใหม่เด้อ
เข้าห้องเข้าห้อง อุ้ยมันเสือกอย่างขนาดเสือกว่าวบ่
เสือกวาวจะแลนน้ำเก็บเสือกวาวขึ้นมือนั้นเด้อ
น่ะว่าวเขาอยู่พุ่นเทิงพุ่นเห็นบ่
เออนั่น
โอ้ปาดมาจากทางใต้น่ะ
ระดับหนึ่งนะคะ ดูความสวยงามวันนี้บรรยากาศดีมากเลยที่มาเดินเขา
ยืนข้างซ้ายก็ฮ้อนข้างซ้ายยืนข้างขวาก็ฮ้อน
มันไม่ย้อนแสงบ่พี่
แต่ย้อนแสงอาจจะอำนะคะ
ไม่ย้อนไม่ย้อน
โอ้มีเรือยอชต์จอดอยู่พุ่น
โอ้ยเย็นสบาย
จบ
พี่ซอยมาทางนี้อยู่ร่มนี่
ร้องเพลงตรงนั้นมันเยี่ยวตรงนั้นเดี๋ยว
แขกลงมา
คนลงมาเหรอ
ลงมา
หลบให้เขาปะเนี่ย
ลบ
เราจะหลบทางไหน
นี่หลบตรงนี้แหละให้เขาลงมา
ไม่หลบก็ชนเลย